สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนธันวาคมนะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมปี 65 นะคะ มาถึงคิวของชาวลัคนาชาวราศีพิจิกแล้วนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ หลายๆท่านชอบถามนะคะ ช่องเมย์ไม่ fix นะ มันเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ มีแฟน มีคนคุยว่าแต่งงานแล้วเนาะ ถ้าใครโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวรออาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวลงให้นะคะ เราต้องดูดวงให้ตรงกับสถานะเนาะ เพื่อความแม่นยำนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วย ใครกำลังดีอยู่กับชาวพิจิกเข้ามาส่องได้นะ ไพ่สลับข้างกันได้เหมือนเดิมนะ 3ใบข้างบนเป็นตัวตนชาวพิจิกนะคะ ได้3ดาบมาเลย3ใบข้างล่างนี้ตัวตนของแฟนคุณ ท้ายสำรับมี2เหรียญช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจนะ ความสัมพันธ์อาจจะเดินทางมาถึงช่วงที่จะต้องตัดสินใจสำคัญแล้วนะคะ ใครที่มี choice ในความสัมพันธ์ ถ้าเป็นเรื่องของตัวเลือกก็ต้องตัดสินใจแล้ว หรือไม่ก็เป็น choice ในด้านของการที่จะเลือกความรักหรือว่าเลือกสิ่งอื่นๆที่สำคัญกว่า คือช่วงนี้มองว่าคู่ไหนที่แต่งงานกันแล้ว หรือว่าอยู่ด้วยกันนานแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการไม่มีเวลาให้แก่กันนะคะแล้วก็เลยทำให้ชีวิตคู่มันมีปัญหา แต่มันมาถึงจุดที่คุณจะต้องแบ่งเวลาให้ได้แล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ยมันจะดิ่งลงนะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณเลยนะคะ3ดาบขึ้นมาใบแรกเลย ก็มีปัญหาแน่นอน ถ้าไม่ใช่ปัญหารักโดยตรงทะเลาะกันมือที่3ก็คือเป็นปัญหารอบๆตัวนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ บางท่านก็เป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรื่องทั่วๆไปงานเข้าอ่ะเรียกได้ว่างานเข้าช่วงนี้ก็จะหงุดหงิดหน่อยนะคะ อาจจะอัพเซตไม่สบายใจนะ อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเมย์เห็นไพ่เนี่ยทั้ง The Strength กับหัวแล้วก็6ดาบ ก็แปลว่าคุณเหมือนกับโกรธเองหายเองได้อะนะคะ หรือว่าคุณสามารถปล่อยวางแล้วก็ปลงได้ ท้ายที่สุดเนี่ยคุณก็จะ surrender นะคะไพ่ Strength ที่กับหัวคุณก็จะยินยอมกับสถานการณ์ตรงนี้ เพราะว่าคุณน่ะรู้ใจตัวเองว่าคุณยังไงก็คุณก็ไปต่ออยู่แล้วกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยคุณยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณจะตัดสินใจเองนะคะ ที่จะปล่อยวางในเรื่องของสามดาบตรงนี้ปัญหาอะไรเนี่ยทิ้งไว้ก่อน แต่คุณเลือกที่จะไปข้างหน้ากับเขานะคะ6ดาบ อันนี้ชัดเจนนะ ทีนี้เรามาดูเขาบ้างนะคะ มีไพ่ Chariot กลับหัว มีไพ่ Ace of Cups นะคะ แล้วก็มีไพ่5ถ้วย แฟนคุณก็ได้พลังงานที่ดีนะคะ เมื่อมาทบทวนดูแล้วนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ย แล้วมันทำให้เกิดความเสียใจเสียความรู้สึกอะไรต่างๆนานาที่เข้ามานะคะ มันทำให้เขาได้ realize หรือว่าได้ตระหนักรู้ว่าเขาเนี่ยก็ขาดคุณไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ความรักที่เขามีให้คุณมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่มีวันจบสิ้น ใจของคุณสองคนมันตรงกันเห็นได้ชัดนะคะ สุดท้ายเขาก็พร้อมที่จะอ่อนให้คุณเหมือนกัน คุณได้ The Strength กลับหัวก็แปลว่าคุณก็ยินยอมอ่อนให้เขา เขาได้ The Chariot กลับหัวก็หมายถึงเขาก็ยอมจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นมวยที่ถูกคู่นะคะ ก็คือคนสองคนเนี่ยนอกจากจะรักกันมากแล้ว ยังมีความเป็นผู้ใหญ่เท่าๆกันด้วย ก็คือต่างฝ่ายต่างอยากจะให้โอกาสแล้วก็ปรับตัวนะคะ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีมากในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าใครไม่ได้ทะเลาะกันเองตรงนี้หมายถึงอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ทำให้มันกระทบต่อความสัมพันธ์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วความเป็นผู้ใหญ่ของคุณแล้วก็ความรักที่คุณให้แก่กันเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ยังอยู่นะ เมย์มองว่าค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาของคุณสองคนเนี่ยนะคะ แต่คุณก็ยังไปต่อนะ สบายใจได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะ เปิดมาแบบนี้ต้องเรียกว่าน่าอิจฉานะคะ ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างอยากจะไปด้วยกันนะ สามดาบขึ้นมากับหัวแล้วนะคะ ดีขึ้นนะ ท้ายสำรับมีไพ่ Justice ท้ายที่สุดนะคะ ความลงตัวความชัดเจนต่างๆ ก็จะเกิดขึ้น ความยุติธรรมก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณทั้งคู่ ความสัมพันธ์จะชัดเจนนะคะ ในทางที่ดีนะคะ ไพ่สามดาบขึ้นมากับหัวแล้ว ก็แปลว่า เรื่องที่ไม่สบายใจสุดท้ายมันแก้ไขได้นะ มันจะไม่ได้ทำให้เราแบบรู้สึกแย่ไปตลอดหรอกนะคะ มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดแน่นอน มีไพ่ราชินีถือดาบที่กลับหัว แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของความอ่อนไหวด้วยนะคะ อย่าแบบ เอาตัวเองไปจมกับความรู้สึกเสียดายเสียใจหรือว่าความรู้สึกทุกข์ใจมากนัก เพราะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลเตือนไพ่สี่ดาบที่ขึ้นมากลับหัวก็บ่งบอกว่าเดี๋ยวคุณก็รู้สึกดี เดี๋ยวคุณก็รู้สึกกังวลใจ ตรงเนี้ยคุณต้องพยายามชัดเจนกับตัวเองให้ได้นะคะ คือถ้าจะปล่อยวางจะปลงก็ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดในแง่ลบอะคิดในแง่บวกไปเลยนะคะ ตรงเนี้ยเมย์มองว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวคุณพิจิกหรอก เพราะคุณพิจิกอะค่อนข้างจะชัดเจน แต่อาจจะเป็นแฟนคุณที่บางครั้งอะเขามีพลังงาน5ถ้วย คือเขาก็อาจจะไปรู้สึกแย่รู้สึกfeeling down แต่ว่าอีกใจนึงเขาก็รู้สึกว่าเขามีกำลังใจที่จะไปต่อ ดังนั้นเนี่ยควรที่จะตัดเรื่องลบออกไปเลยนะคะ แล้วก็โฟกัสอยู่ที่สิ่งที่มันเหลืออยู่ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ทำยังไงให้มันดีขึ้นดีกว่านะ อันนี้ฝากชาวสองนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เข้ามาดูก็ทำใจให้สบายนะคะ เพราะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยได้ไปต่อแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งสองท่านเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ เมย์รู้สึกถึงพลังงานที่มันหนักๆนะคะที่เมย์เปิดไพ่ให้คุณพิจิกอ่ะเมย์รู้สึกว่ามันหนัก รู้สึกมึนหัวเลยค่ะ เรามาดูไพ่ Oracle นะคะ นี่จักรวาลให้พลังงาน ชัดเจนนะคะ Deception อะไรก็ตามที่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจอะ Deception คือด้านมืดอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ เป็นเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าเป็นการกระทำของคนรักของเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวมันก็จบลงนะคะ มันไม่ได้จะอยู่ตลอดไปนะ มันเป็นไปตามดวงนะคะ มันจะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ คนเรา เมื่อมันจบลงนะคะ เมื่อคุณได้ปรับความเข้าใจกันได้ มี engagement เนี่ย มันปลอดภัยที่จะไปต่อ อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ อย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดใหม่ในปัจจุบัน แล้วก็อนาคต จะได้ไปกันได้ยาวๆนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะผิดพลาดเรื่องของความสัมพันธ์ตรงที่ว่า ขาดกันไม่ได้รักกันมาก ให้โอกาสกันแล้วแต่ชอบพูดเรื่องความผิดครั้งเก่า ตรงนี้มันไม่เฮลตี้เลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์นะ นี่ไม่ขอเตือนเลยนะ ว่าคู่ไหนอะที่ทะเลาะกันแล้วชอบพูดเรื่องเก่าอะมันจะทำให้ห่างกันออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ มันไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันอะต่างฝ่ายต่างรู้สึกไม่ดีนะคะ ควรจะปรับเปลี่ยนตรงนี้เนาะยังทันนะคะ ไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer มีไพ่ yes นะคะ definitely yes remain positive แล้วก็ ask for help from others เนี่ยค่ะ อย่างที่เขาบอกว่าให้มองโลกในแง่บวกนะคะจักรวาลก็ตอกย้ำพลังงานตรงนี้มาว่า อย่าคิดด้านลบเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ มันไม่มีประโยชน์ แล้วก็ definitely yes ก็คือคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่แล้วในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะไม่ต้องไปแบบมีข้อสงสัยถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะไม่สู้ดี แล้วก็ ask for help from others ก็คืออะไรที่มันหนักเกินไป ก็ลองหาคนที่เป็นที่ปรึกษาละกันนะคะ ได้ระบายบ้างก็ดี การเข้ามาดูดวงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการหาตัวช่วยเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็รับพลังงานบวกแล้วก็คำแนะนำไปใช้ดูเนาะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวพิจิก ขอบคุณชาวส่องนะคะ ที่เข้ามารับชมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับเมเม่ด้วย แล้วก็ร้านของเมย์นะคะทำโปรโมชั่นเซลล์ 10% นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกๆท่าน แล้วก็เผื่อว่าท่านไหนอยากจะซื้อเป็นของขวัญนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่ เมย์ก็เลยทำโปรโมชั่นลด 10% ให้นะคะ จากราคาขายปกติของเมย์เนาะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่ LINE ชัยโย _stone นะคะ เป็น LINE เดียวกับที่ดูดวงส่วนตัวแหละค่ะ มีหินมากมายหลายชนิดนะคะ อยากได้อะไรก็บอกมาเลยนะคะ จัดให้นะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ